ครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเวฟ125นะครับ คันนี้นะครับก็เป็นสเต็ปโซนิกชัก3นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเปลี่ยนแคมอยู่นะครับ แล้วก็ กำลังจะไล่แคมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นบังลมนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเรือลิ้นเร่ง ระบบกล่องไฟเดิมไฟเดิมหมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ GPS 140 บวกนะครับ ยาวๆก็ 150 บวกนะครับ ยาวอีกก็ 160 บวกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแคมกันดูนะครับ เพราะว่าเรา ทำการเจียแคมอยู่นะครับ สักครู่เดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเจียเสร็จนะครับ จะเอามาใส่แล้วก็ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป test ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ แคมนะครับ แคมเจียนะครับ เจียมือนะครับ ของบังลมโดยเฉพาะนะครับ ใส่แล้ว slow นิ่งเร่งแรงเดินเนียนนะครับ ก็สนใจสั่งได้ตัวละ 1,000 รวมส่งนะครับ หลายคนถามราคากันมานะครับ เพราะว่าหลายคนถามหานะครับ บอกว่า แคมนะครับ slow ไม่ค่อยอยู่นะครับ เร่งเร่งเกินเบาเบาดับนะครับ เดี๋ยวมาดูแคมตัวนี้กันนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนอะไร เป็นคน ตอนนี้ใส่น็อตปิดแคมอยู่นะครับ โอเคนะครับ เฟืองก็ใช้เป็นเฟืองเจาะธรรมดานะครับ เพราะว่ามือมันจับได้ง่ายนะครับ เวลาจับใส่นะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้ตั้ง mark นะครับ เดี๋ยวเอาหกเหลี่ยมตัวใหญ่พี่หน่อย
เบอร์อะไรพี่เบอร์5
เปิดฝาจานไฟ เดี๋ยวเราโหลดลงมาหน่อยนะครับ มาดูกัน ก็ง่ายๆนะครับ เวลาตั้งนะครับ
ใช่เบอร์นี้ป่ะ
ตัวทีเบอร์17ด้วย ก็เปิด2ตัวนี้นะครับ ดู mark ลูกสูบขึ้นสุดแค่นั้นแหละครับ ตอนนี้หาตัวทีอยู่นะครับ นี่นะครับตัวที ก็เดี๋ยว ปลดตัวตั้งโซ่ก่อนนะครับนิดนึง ตัวตั้งโซ่ใช้งานได้ปกตินะครับ เรามาดูกันว่าสโลนิ่งหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ปิดแล้ว ตอนนี้ก็ ติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูครับว่า แคมบังลมครับ ตรงรุ่น โอ้ตรงนี้ก็พริบเหมือนไฟแดงเลยครับ ผีหลอกหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าวพอสตาร์ทติดแล้วหายครับนี่ครับสตาร์ทที่เราติดเลย ดูครับ slow ครับ เอาใหม่เอาใหม่ ดู slow ครับ slow นิ่งครับ ไม่มี slow ดับครับเบาดับนั่นคือใบจากนะครับ อันนี้ก็ ฟังจากเสียงครับ ฟังจากเสียงนะครับ106นี่วิ่งสบายเลยครับ พกใส่กระเป๋าไว้สัก60นะครับขับ100ก็เดี๋ยวจัดสภาพอีกหน่อยนะครับก็ส่งงานแล้วครับ